อัปเดตใหม่นะครับน้องๆทำให้เราสามารถย้ายตัวละครเลเวล100นะครับจากเซิร์ฟออนไลน์มาเล่นในเซิร์ฟออฟไลน์ได้ฟรีแล้วนะครับน้องๆจะทำยังไงไปดูกันในคลิปเลยครับ น้องก็จะเจอบัตรนี่นะครับบัตรฟรีเปอร์นะครับค้างไว้เลย แบบนี้นะครับกดค้างไว้เลยนะครับ กดที่ดาวน์โหลด transfer ตรงนี้ครับปึ๊ก ไหนไปดูซิว่าเวล100หรือเปล่านี่ไง เราก็ได้เวล100มาแล้วนะครับน้องๆเห็นปะ เอาละครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้พี่การก็จะพาน้องๆนะครับทุกๆคนนะครับมาทำตัวละครเวล100ฟรีจากเซิร์ฟออนไลน์ย้ายไปเซิร์ฟออฟไลน์นะครับวิธีการทำก็ง่ายนิดเดียวเลยนะครับเพราะช่วงนี้บัตรย้ายตัวละครนะครับเลเวล100ไปในเซิร์ฟออฟไลน์นะครับเป็นบัตรฟรีทุกเซิร์ฟเลยนะครับน้องๆหมายถึงซุปเฟิร์ทุกเซิร์ฟใน Official นะครับขั้นแรกนะครับให้น้องๆนะครับไปหาเซิร์ฟนะครับใน Official นะและว่าน้องๆนะครับต้องมีของ รหัส Play Game ก่อนนะ Play Game นะครับมันก็จะเป็นรหัสที่เป็นใช้ Gmail นะครับในการสมัครนะน้องๆสามารถไปสมัครได้ในแอป Google ได้เลยนะครับเขียนไว้ว่า Play Game นะแล้วก็กดสมัครนะเท่านั้นนะครับน้องๆก็จะสามารถเข้ามาสร้างตัวละครเวล100ได้นะครับถ้าเกิดน้องๆไม่มี Play Game น้องๆจะไม่สามารถสมัครตัวละครเวล100ได้นะครับหลังจากที่น้องๆมี Play Game แล้วเข้าเซิร์ฟออนไลน์สามารถเล่นได้น้องก็หาเซิร์ฟเวล100นะครับหลังจากได้เซิร์ฟแล้วนะครับ เซิร์ฟไหนก็ได้นะครับย้ำว่าทุกเซิร์ฟนะ ขอแค่เป็นเวล100นะครับหลังจากที่เข้าไปแล้วนะครับน้องๆก็ สามารถสร้างตัวละครได้เลยนะครับตามที่น้องๆต้องการเลยนะหลังจากสร้างเสร็จแล้วนะครับก็ให้น้องๆนะครับ อัพ status ให้ดีเลยนะย้ำว่าอัพ status ตัวละครให้ดีเลยนะครับหลังจากที่ สร้างตัวละครเรียบร้อยอัพ status ให้ดีเลยนะครับย้ำนะครับอัพให้ดีเลยอัพยังไงก็ได้นะครับน้องๆอัพ status ให้ดีนะอย่าอัพมั่วเหมือนพี่การนะครับพี่การอัพมั่วนะอัพ speed อย่างเดียวนะแต่แนะนำให้น้องๆนะครับเน้นอัพดีๆนะ stamina น้ำหนัก damage คือน้องอัพตามสบายเลยแล้วก็ค่อยซื้อบัตรนะครับ บัตรฟรีนะนี่ไงเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปไปด้วย อันนี้นะครับเป็นบัตรฟรีเลยนะครับที่เป็นรูปตัวละครสีน้ำเงินนะครับน้องๆเห็นปะนั่นเลยฮะตามนั้นเลยมันจะฟรีนะครับก็คือย้ายตัวละครเวล100นะครับออกไปเล่นออฟไลน์นี่หลังจากซื้อบัตรแล้วนะครับก็ให้น้องๆแตะไปที่บัตร1ทีนะครับน้องๆแตะไปเลยฮะชึบแล้วก็กด use นะครับหรือว่า USE นะครับกดเลยครับ ชึบนี่ครับกดโอเค กดโอเคได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้น้องๆกดไปที่ transfer นะครับที่อยู่ด้านล่างขวากดค้างไว้เลยนะครับอย่าปล่อยนะกดค้างไว้เลยนะครับน้องๆกดค้างไว้เลยนะ กดค้างไว้เลยนะครับ ชึบนี่ถ้ามันเด้งแบบนี้นะครับแปลว่าตัวละครของเรานะครับได้ทำการโดนแบนออกจากเซิร์ฟมาแล้วนะครับเป็นเวลา30วันนะฮะก็คือเราจะไม่สามารถเข้าเซิร์ฟที่เราเอาตัวละครไปทำเวล100ได้แล้วนะครับน้องๆหลังจากที่ได้ตัวละครเวล100แล้วนะครับก็ให้น้องๆนะครับกดเข้าเกมไปได้ตามปกติเลยนะครับในเซิร์ฟออฟไลน์นะแต่ขั้นแรกน้องต้องมาลบตรงนี้ก่อนนะครับ ไอ้ข้างบนสุดเนี่ยต้อง delete ช่องข้างบนสุดออกไปก่อนนะ ต้อง delete ช่องบนสุดออกไปก่อนนะครับ หลังจาก delete ออกไปแล้วนะครับ ในช่อง backup 1 backup 2 backup 3เนี่ยน้องๆ สมควรที่จะมีช่องว่างไว้สัก1ช่องเพื่อเอาไว้เซฟตัวละครตัวเวล100ของน้องๆนะครับ แต่ของพี่มันเต็มก็ช่างมันนะครับ แต่น้องๆก็ ต้องมีนะครับ น้องๆต้องมีแบบช่องว่างสำหรับ backup ไว้นะ โอเค ก็หลังจากที่เราเสร็จจากตรงนี้แล้วนะครับน้องๆ ให้น้องๆนะครับมาเลือกโหมดที่น้องๆจะเล่นเลยนะครับ หลังจากที่ delete ไอตัวเมื่อกี้แล้ว พี่เลือกเป็นรูปหมีบูตอนนะครับ น้องเลือกโหมดไหนก็ได้นะ แต่แนะนำเป็นบูตอนนะครับ เพราะว่าไดโนเสาร์จะได้เวลสูงนะ หลังจากนั้นนะครับให้มาหน้านี้นะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ download transfer นะ น้องกดโอเคได้เลยครับ หลังจากที่กดโอเคแล้วนะครับ สร้างตัวละครนะครับ ให้ตามที่น้องๆต้องการเลยนะครับ สร้างไปเลยนะฮะสรีระตามที่น้องๆต้องการเลย จะตัวผู้หญิงก็ได้ จะตัวผู้ชายก็ได้นะครับ สร้างตามที่ใจเราชอบเลยนะครับน้องๆ หลังจากที่น้องสร้างตัวละครเสร็จแล้วนะครับ ให้น้องๆนะครับ กด done ไปได้เลยนะครับ สร้างชื่อให้เรียบร้อยนะ แล้วก็กด download transfer นะครับ ตรงที่2เนี่ยเห็นปะเป็นช่องที่ 2 ขวามือเนี่ย download transfer กดได้เลยครับ หลังจากกดปุ๊บ น้องก็จะเด้งเข้ามาในเกมเลยนะครับ เท่านี้นะครับน้องก็จะได้ตัวละครเวล100มาใช้แล้วนะครับน้องๆ นี่เป็นไง ง่ายนิดเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟออนไลน์ละเดี๋ยวดูซิว่าตัวละครของเรานะครับ ตอนนี้เลเวล100หรือยัง ดูกันเลยครับ ชึบนี่ไงตัวละครของพี่การก็เวล100เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆย้ำนะครับอย่าลืมสร้างชื่อแล้วก็อัพ status ตัวละครดีๆก่อนที่จะ ย้ายตัวละครออกมานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวต้องไปหายาม่วงนะครับ เพื่อทำการรี status ใหม่นะ ไม่งั้นเพราะว่าเดี๋ยว status มันจะไม่ดีนะครับ ไม่ถูกใจน้องๆนะ โอเคสำหรับ EP นี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีย้ายตัวละครเวล100ออกมาจาก เซิร์ฟออนไลน์เพื่อมาเล่นออฟไลน์นะครับ ก็หวังว่าน้องๆจะสนุกไปกับการเล่นเกม ARK นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ เรื่องการฟาร์มเลเวลนะครับ ตอนนี้พี่การก็สามารถหาแบบวิธีทำให้น้องๆได้เล่นตัวละครเวล100ฟรีมาให้แล้วนะครับ โอเคสำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ กดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับ มีคอนเทนต์ดีๆแน่นอน โอเค ไปละ